ป้าพี่น้องงามขนาดครับอ๋อจักดอกนี่พี่น้อง นี่ครับผมโอ้ พี่น้องเอ้ย ดอก เอาจังซีเลยโอ้เต็มกำมือเลยครับเนี่ยงามขนาดครับผม เต็มกระตาหน่อยพอดีครับผม สวัสดีครับผมผมศักดิ์กับช่องวิถีชาวดอยครับผม มื้อนี้ผมก็ สไปหาเห็ดกันนะครับเนาะเห็ดจาก เห็ดโคนที่ผมเคยหาเคยเก็บปีก่อนๆนะครับเนาะว่ามันขึ้นบ่แต่ผมก็ไปหาหลายมื้อแล้วครับมันก็บ่ขึ้นจักเทื่อแล้วฝนก็ตกตลอดเลยครับผมก็ถิ่ม 2-3 มื้อแล้วครับผมก็ว่ามื้อนี้ก็สิไปเบิ่งเนาะว่ามันสิขึ้นบ่ครับผม เป็นตะเกียบพี่น้องไปหาหลายมื้อแล้วก็บ่ขึ้นจักเทื่อแล้วผมก็ถิ่ม3มื้อแล้ว ลองไปเบิ่งตะกี้ไปเบิ่งทุกๆ2มื้อครับเบิ่งเป็นเดือนแล้วครับบ่ขึ้นแล้วผมก็ฝนตกก็บ่ได้ไปเนาะมื้อนี้ก็ว่าสิไปเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องเนาะครับเนาะไปเบิ่งนำกันถ้าบ่ได้ก็สิไปเก็บหน่อไม้พี่น้องทำคลิปใหม่ครับผมโอเคครับไปเบิ่งนำกันครับผม ป๊าดพี่น้องขึ้นแล้วครับผม นี่ครับผม โอ้พี่น้องคุณเนี่ย ป๊าดพี่น้องขึ้นแล้วครับผม โอ้ยพี่น้องคักขนาดนะครับผม พวกเนี่ยเป็นชั้นคือเก่าโอ้เป็นคอนโดพี่น้อง พวกเนี่ย พี่น้องเก็บสิครับเก็บครับพี่น้องเก็บ ป๊าดพี่น้องหมานขนาดครับมื้อนี้ นึกว่าบ่ออกแล้ว เบิ่งตัวนี้พี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้องงามขนาดครับผม ป๊าดพี่น้องงามขนาดครับผม แต่ผมเห็นขึ้นผมมัวแต่เบิ่งแต่อันนี้พี่น้องผมเห็นขึ้นข้างๆอีกเด้อมันมีอีกข้างๆครับผมกำลังขึ้น นี่ครับใส่ขวามือผมเลยครับขวามือของจอผ่าเด้อ โอ้เบิ่งช่วงนี้ก่อนครับพี่น้อง โอ้เหลือใจมันหลายครับผมเบิ่งเนี่ยเบิ่งคักๆพี่น้องเด้อ พี่เนี่ยพี่น้องพี่นี่พี่น้อง พี่ นี่ อ๋อแต่นี่ก็แม่นี่พี่น้องเด้อ นี่กำลังขึ้นเลยครับผม นี่ อ๋อจักดอกนี่พี่น้อง นี่ โอ้ยกำลังขึ้นพี่น้องนี่ อันนี้เลย6 7 8 9ดอกมาพี่น้องนี่ ป๊าดอันนี้กำลังกินงามคักเลยแบบนี้พี่น้อง มาแล้วพี่น้องครับมือนี้ ยังนานเลยครับผม มาเก็บสิครับเก็บ เอาพี่น้องเบิ่งพี่น้อง โอ้พี่น้อง ปาดพี่น้องเอ้ยออกมาแล้วครับผม มันจังไดนี่ โอ้พี่น้องปาดพี่น้อง ตามหลักเขาบ่ให้ใส่มีดดึงในที่บนดอยพี่น้องเขาใส่มีดเขาใส่ดึงซื่อๆแบบนี้เลย นี่แบบนี้ ปาดพี่น้อง โอ้แต่ละดอกคักขนาดครับผม ดินเหนียวอ่ะโอ้ยเนาะ มันเป็นโพรงข้างในป่ะพี่น้องโอ้เป็นโพรงครับผม ปาดข้างในเป็นโพรงอยู่ครับผม เอาซ้ำอีกเอาพี่น้องไม่ต้องเอายาวดอก ปาด เล็กไรก็เหนียวกินบ่แซ่บพี่น้อง ปวกเจาะปวก <laughs> ปวกก็กินเป็นน้ำ พี่น้อง โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้อง โอ้มันเป็นโพรงพี่น้องหูลึกแบบโอ้มันกินปลวกมันกินละหากมันเลยพี่น้องผมมันเป็นอันนั้นเขม่าข้างในครับผมโอ้ปลวกมันกินแล้วครับผม ปลวกมันกินหากมันแล้ว พูดเนี่ยมันกินเดียวเห็นไหม ฉันทำประจำเป็นต้องเอาลึกก็ได้พี่น้อง ประจำเป็นต้องเอาลึกครับผม เพราะปลวกมันอยู่ข้างล่างมันเป็นถ้ำเลยเห็นไหมมันเป็นถ้ำอยู่ครับเนี่ย นี่ครับไม่อยากแกะถ้ำออกครับผม นี่ครับมันเป็นถ้ำครับผมเนี่ย นี่ครับผมพูดเนี่ย โอ้นี่มันกินเหมือนกันเนี่ยปลวกมันกินห่างมันเนี่ย ก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องไม่ต้องเอาเงาดอก เนาะไม่ต้องเอาเงาดอกครับผม เอาสั้นๆนี่แหละง่ายดีนี่แบบนี้ ครับผม เนี่ย โอ้ยพี่น้องดูนี่มันเป็นถ้ำมันเป็นอันนั้นก็ยังก็ ยังข้างล่างขาวๆพี่น้องนี่เห็นปะ นี่ครับเอิญยังก็ที่ เกินยังก็ปวกของปวกนี่ที่มันเชื่อมันน่ะ นี่ครับผมโอ้ หากมันกินมันหมดแล้วพี่น้องปวกมันกินนี่ โอ้ยขนาดพี่น้องเอ้ย ปาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง ปาดพี่น้องเต็มไม้เต็มมือเลยพุ่นน่ะ โอ้โห ขนาด เดี๋ยวมันจะทับหูมันแกะออกมันเป็นโบโบอยู่นี่มัน เอาแค่นี้ก็พอพี่น้อง เอาแค่นี้ก็พอ เพราะว่าหากปวกมันกินพี่น้องนี่เห็น หากปวกมันกินครับผม เอาแค่นี้ก็พอ โอ้ยพี่น้องคักขนาดพี่เนี่ย เป็นไง อ๋อตุ๊ พี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้องเอ้ย ดึงจังซี่พี่น้องไม่ต้องคุ้นเอาดอกลากมันแก่หรอกบ่แซ่บดอก เอาจังซี่เลยโอ้เต็มกำมือคักเนี่ย <laughs> พี่น้องหมันคักหมันคัก ป้าพี่น้อง ป้าห่าง เอาซ้ำนี่ก็เอาพี่น้อง จะเป็นรบกวนมันนะจะเป็นรบกวนปวกมันนะเอาซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ละ นี่ ป้าพี่น้อง ปวกมันกินพี่น้อง ข้างในมันเป็นโพรงเลยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง ปวกมันกินเลยพี่น้อง ปวกมันก็กินปวกกินเห็ดปวกคือเก่า นี่ไปปวกมาอยู่ข้างหลังผมไม่อยากคุณเอาปวกออกพี่น้องช่วงเราเลือดตูนมันเนาะ เอาแค่นี้พี่น้องเอาแค่ที่เห็ดได้ครับผม เอาแค่ที่เก็บได้ครับผม ถ้าไม่มีปวกครับผมข้างหลังนี่ครับ ไม่อยากรบกวนเขานะเอาแค่นี้พี่น้อง เอาแค่นี้ครับผมมันมีโพรงข้างนอกนะมันมีโพรงครับ เอาแค่นี้ก็เอาครับผม ไม่ต้องเสียดายด้วยครับ โอ้ไหนเห็นบ่มันถึกซ้ำมันเห็นบ่ผมอยากถือเห็นบ่นี่พี่น้องนี่ ถึกหูมันแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว ไม่อยากไปรบกวนมันครับผม เอาแค่นี้ก็เอา แล้ว นี่เห็นบ่ พี่น้อง อุ้ยงามขนาดครับผม จอดครับผม เต็มกระตาหน่อยพอดีครับผม พี่น้อง ไปซ้ำนี่ก็มาแล้วพี่น้องออกซ้ำนี่ครับผม ถือว่ามาได้เด่นหลายอยู่ครับนี่เด็ดแกงเบิ่งง่ายเลยนะ ปัดพี่น้อง โอเคครับผม นี่ก็มาอยู่ครับแต่มันออกแค่นี้พี่น้อง มันออกมาหลายแต่ว่าก็ได้แกงหนึ่งพี่น้องได้แกงหลายด้วยนี่ ได้แกงเบิ่งง่ายเลยแหละพุ่นมีอัน ตุ่มๆน้ำ เดี๋ยวจะไปเบิ่งเมืองใหม่พี่น้องไปหาหม่องดอยอื่นไปลองไปหาตามป่าตามเขาถ้าเกิดว่าหมายความว่าหม่องนี้ถ้ามันขึ้นมันก็จะขึ้นอีกดอยอื่นเนาะ พยายามจะไปหาเลยไปบุหาในป่านั่นพี่น้อง ไปย่างหาเอาเลยแบบ ซุ่มเสียงเอาเลยแบบว่า เดาๆมั่วๆไปนะเผื่อมันเจอพวกแบบนี้พี่น้องเพราะมันกำลังขึ้นหรือว่ามันบ่ขึ้นก็สร้างไปน้องต้องไปหาพี่น้องเผื่อมันโชคดีเนาะ เผื่อได้คลิปอีกคลิปนึงเนาะพี่น้อง มันนี่ก็ได้อยู่ครับเพื่อลองไปเบิ่ง ย่างหาก่อนมื้อนี้พี่น้องเผื่อมันมีครับผม มื้อนี้ก็สิพักเฮ็ดงานกับพี่น้อง <laughs> สิไปหาเฮ็ดก่อนพี่น้อง บ่คิดว่าสิมานครับผมแต่กระตาก็งามครับผมแต่กระตาใหม่ เห็นก็งามครับผมเข้ากันเป็นยังพี่น้องนะโอเคครับผม จะได้ขอบคุณอะไรนะครับเด้อ ที่มาให้กำลังใจครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ยงามขนาดเลือใจมันไหล โอเคผมมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี้พี่น้อง แต่ว่าได้หลายอยู่เด้แต่พูดถึงเนี่ยได้แกงหนึงบ่ใหญ่บ่ละสองแกงบ่ได้นี่เนาะ คันซื้อโว้ หลายร้อยเด้อนี่พี่น้องหากินยากที่เห็นแบบนี้พี่น้องมันหายากเด้นี่นะครับแต่ว่างามขนาดครับผม โอเคผมเนาะ จะได้ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะฝากขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามาชมและให้กำลังใจเนาะ FC ใหม่และ FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่ง Subscribe เข้ามาด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายครับฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับมื้อนี้ผมก็สิไปหาเห็ดต่อพี่น้อง ว่าจะลองไปหาในป่าเผื่อมันมีเผื่อมันเจอแบบนี้พี่น้อง เผื่อโชคดีไปเนาะโอเคครับผมฝากติดตาม EP ต่อไปครับผมสวัสดีครับ น่าสะอ่อนคักมีน้องเอ้ย มันสะอ่อนสะอ่อนพี่น้อง ถึงโอ้ถือว่ากระไรได้พี่น้องเนี่ยพอถึงเนี่ยบ่น้อยได้นี่พี่น้องกระตามันใหญ่อยู่ได้นี่กระตานี่ใหญ่อันเก่าพี่น้อง <laughs> กระตาใหญ่ได้กระตานี่ พี่น้องโอ้ยกระตาก็งามเห็ดก็งามนะครับเนาะโอเคครับผมหมานกันนะครับผมมื้อนี้ โอ้ยสะอ่อนคักครับพี่น้อง เดี๋ยวพวกเขาเบิ่งนี่พี่น้องเด้อนี่ว่ามัน มองสิเห็นมันขึ้นนี่บ่เนี่ย นี่บ่เนี่ยมันเป็นเชื้อรามันเป็นอิหยังก็เอิ้นเจ้าปลวกเนาะ นี่ครับเขาเอิ้นเจ้าปลวกครับผมเนี่ยบอกมันบอกมันขึ้นมาหั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไว้พี่น้อง ผมจะค้ำไว้อยู่ที่เก่าเนาะอย่าไปรบกวนเขาหลายพี่น้อง เอาแบบนี้เนาะแล้วก็ ใส่ดินปกไว้ครับผม โอเคผมเลยเอานี้มาคั่นนี่นะครับเนาะให้เป็นถ้ำครับผม ให้เป็นถ้ำไว้นะบ่ต้องไปรบกวนเขาหลายครับ จังสั่นก็ปลวกมันไม่มีมงอยู่ครับผม มันไปทำเฮ็ดทำให้มันพังอะนะ เฮ็ดสิไว้เนาะ ครับผม สิเนาะ ให้มันอยู่คือเก่าพี่น้อง อย่าไปรบกวนเขาหลาย โอเคครับผม นี่ แบบนี้ครับผม ให้มันอยู่ในฮูนี่ครับ เดี๋ยวเขาก็จะมาแต่งลูกเองแหละ แต่งบ้านเขาเองนะ โอเคครับผม